กระทรวงวัฒนธรรมโดยจังหวัดฉะเชิงเทราขอแสดงความยินดีกับ 3 ชุมชนคุณธรรมต้นแบบ ซึ่งได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากคณะกรรมการคัดเลือก 10 สุดยอดชุมชนคุณธรรมต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีระดับจังหวัด และเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติเป็นขวัญกำลังใจกับชุมชนคุณธรรมต้นแบบที่มีความพร้อมในทุกมิติของจังหวัดฉะเชิงเทราที่ได้รับคัดเลือกเป็นชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีประจำปีงบประมาณ 2565 กระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานจังหวัดฉะเชิงเทราขอมอบเกียรติบัตรให้แก่ชุมชนคุณธรรมต้นแบบบ้านท่าอิฐ ชุมชนคุณธรรมต้นแบบบ้านหนองปรือ ชุมชนคุณธรรมต้นแบบบ้านหลังวัด ปากน้ำโจ้โล บ้านท่าอิฐนั้นตั้งอยู่ในตำบลบางพระ เป็นชุมชนเข้มแข็งแห่งจังหวัดฉะเชิงเทราการบริหารจัดการชุมชน ผู้นำชุมชนเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการชุมชน มีความโปร่งใส มีการดูแลเอาใจใส่ พบปะพูดคุยอย่างสม่ำเสมอ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทางวัฒนธรรมประกอบด้วย ตลาดสามอิ่ม บ้านท่าอิฐ เป็นตลาดวัฒนธรรม วัดชัยภูมิธาราม สร้างสมัยอยุธยาตอนปลาย และพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางมารวิชัย หน้าตัก 10 เมตร สูง 24 เมตร และมีตำรายาโบราณที่สมบูรณ์ แหล่งท่องเที่ยวทางสายน้ำ ชมทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำบางปะกง มีการท่องเที่ยวแบบมีส่วนร่วม โดยเป็นกิจกรรมที่เป็นวิถีดั้งเดิมของชุมชน กิจกรรมทำบุญวันสำคัญทางศาสนา บ้านหนองปรือ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ปลูกพืชผักและผลิตสินค้าไว้ใช้เอง และขายในชุมชน นอกจากนี้ยังคงเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยพวนไว้อย่างเหนียวแน่น ปัจจุบันกลายเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวมาไม่ขาดสาย การบริหารจัดการชุมชน ผู้นำชุมชนเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการชุมชนที่ดี ภาษาที่ใช้เป็นภาษาไทยพวน เป็นภาษาที่พูดอยู่ในปัจจุบัน แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ตลาดน้ำไทยพวน บ้านหนองทองสุข วัดหนองปรือ อุโบสถหลังเก่าวัดหนองปรือ หลวงพ่อดำวัดหนองปรือ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดหนองปรือ ชุมชนบ้านหลังวัด วัดปากน้ำ การขับเคลื่อนการดำเนินงาน ส่งเสริมและพัฒนาชุมชนคุณธรรม ตามกระบวนการ 9 ขั้นตอน ชุมชนมีการบริหารจัดการชุมชน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประชากรบางส่วนมีสัญชาติไทยเชื้อสายจีน ศิลปะดนตรีและการแสดงที่ชุมชนสืบทอดกันมาได้แก่ ระบำหมวกกุยเลย ศิลปะอาวุธโบราณ การแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทย รำอวยพร แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม วัดปากน้ำโจ้โล พระอุโบสถสีทอง ภายในวัดจัดแสดงเรือโบราณได้แก่ เรือพาย เรือผีหลอก เรือม้าเทศ ตลาดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ภายในวัดปากน้ำ อนุสรณ์สถาน พระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ล่องเรือแม่น้ำบางปะกง ศูนย์การเรียนรู้ด้านศิลปะและวัฒนธรรม ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน หมวกกุยเลย การทำขนมเปี๊ยะ จังหวัดฉะเชิงเทราขอขอบคุณชุมชนคุณธรรมทั้ง 3 แห่งที่ให้ความร่วมมือในการสร้างสังคมคุณธรรม ให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนสืบไป